หนุ่มพนักงานต้อนรับสายการบินดังควบเก๋งชนท้ายรถบรรทุกค่ะ ช่วงค่ำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ร้อยตำรวจโทศิคเรศโมรา รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรชะอำจังหวัดเพชรบุรี รับแจ้งเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนท้ายรถบรรทุก คนขับรถยนต์ได้รับบาดเจ็บติดภายในรถหนึ่งราย บนถนนบายพาสชะอำปราณบุรีขาล่องใต้ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี จึงเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมประสานกู้ภัยสว่างสรรเพชร นำอุปกรณ์ตัดถ่างเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งสีบรอนซ์ป้ายทะเบียน แปดเก้าหนึ่งสาม กทม ในสภาพด้านหน้ารถชนเข้ากับท้ายรถบรรทุก สิบ ล้อสีขาว ขนส่งของโชห่วยลงภาคใต้ ป้ายทะเบียน สี่สองสี่สาม นครปฐม ในสภาพฝากระโปรงหน้าฉีกขาดเครื่องแตก กระจกหน้าแตก หลังคารถเก๋งเปิด ภายในรถพบคนขับเป็นชายหนึ่งรายมาคนเดียว ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในซากรถ กู้ภัยเร่งให้การช่วยเหลือก่อนนำตัวผู้บาดเจ็บออกมาได้ และทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทราบชื่อคือนายนพดลอายุ สามสิบสาม ปี อาชีพพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสายการบินแอร์เอเชีย ก่อนเจ้าหน้าที่นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลชะอำ จากการตรวจสอบบริเวณที่เกิดเหตุดังกล่าวพบว่า ไฟฟ้าส่องสว่างริมทางไม่ติดมานานนับเดือน ส่งผลให้ถนนเส้นดังกล่าวยาวประมาณ สอง กิโลเมตรมืดสนิท ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง จึงทำให้ถนนบริเวณดังกล่าวเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บไปหลายราย นายพรบพิตร ปานรอด อายุ ยี่สิบเก้า ปี คนขับรถบรรทุก สิบ ล้อเล่าว่า ก่อนเกิดเหตุตนได้ขับรถออกมาจากจังหวัดนครปฐม เพื่อนำของโชห่วยไปส่งที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี พอมาถึงที่เกิดเหตุได้ขับรถเลนซ้ายมาตามปกติ จากนั้นได้ยินเสียงดังสนั่นที่ท้ายรถของตน ตนจึงเลี้ยวรถจอดด้านซ้าย ก่อนลงมาดูพบว่ามีรถเก๋งพุ่งเข้ามาชน โดยมีคนได้รับบาดเจ็บอีกภายในรถดังกล่าว